สิบเอ็ดโมงไอ้เที่ยงสิบเอ็ดโมงพอดี
<laughs>
อ้าวบอกสิบเอ็ดโมง
เฮ้ยหมวกสวยเนาะ ขอไปดิ
ให้จรวด
ผมเนี่ย
โอ้โหย
ซื้อต่อได้ปะ
ไม่ได้
แล้วเมื่อไหร่จะได้ซื้ออ่ะ
อันนี้มีใบเดียว
แล้วเมื่อไหร่จะได้ซื้ออ่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
นั่นแน่
นั่นแน่
เมื่อไหร่จะได้
สวยใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปขึ้นไป
โอ้ย ลืมตลอด
เขานี่เขานี่เขานี่
ลงกี่โมง
เอ่อ
เจอรี่อยู่ไหนอะเจอรี่มานี่
หกโมง ประมาณ
กี่โมงนะคะ
หก
ถ่ายหมวกอะถ่ายหมวก
ประมาณนั้น
มาพร้อมความสูง หยุดหยุดก่อน ขอรูปหนึ่งหนึ่งสอง
พี่หน่อยบอกดิ เอาอะไรเปล่า
เอาอะไรป้าพี่หน่อยเออพี่หน่อยบอกดิเดี๋ยวแมวก็ลืม พี่หน่อยจะไปญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
พี่หน่อยที่เตรียมมาน่ะเดี๋ยวพี่หน่อยก็ลืม
ใครนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ได้ได้น้องอยู่ข้างบน
หล่อใช่ พรุ่งนี้พี่ไม่มาแล้วนะ ไปญี่ปุ่น
เที่ยวครับ
ไปเที่ยว คิดถึงแย่เลย
กี่วันครับ
อาทิตย์นึง
เบาๆ
เบาๆอยากได้อะไรปะ สาวญี่ปุ่น
เอากลับมา
เอากลับมาได้ไหมครับ
เอาแบบสองแถมหนึ่งเลยเนาะ
ไม่เอาเป็นซีดีอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนั้นด้วยเนาะจะได้แบบหรือว่าเป็น หรือเป็นหุ่นยาง
คุมะ
อ๋ออ๋อไม่เคยเจอเจอครั้งแรก
เออนี่ไงไปถ่ายดิไปถ่ายดิ
อ่ะ
หนึ่งสอง ขำ
ครับเจอกันครับ
บ๊ายบาย
ที่ทำหน้างง
น่างงเลยวะ
เจอกันครับ
บ๊ายบายนะ
ล็อบบี้นะ
สโยนาระ
ล็อบบี้นะ